ครับและในหน่วยที่สี่นี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปตกแต่งภาพนะครับ ครูก็จะแนะนำให้เราใช้เครื่องมือนะครับ อยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ให้เราเข้าไปในส่วนของไฟล์นะครับ ให้เราไปเปิดไฟล์ภาพที่ครูเซฟให้เรานะครับ ตัวการ์ตูนตัวนี้เปิดขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากที่เราเปิดตัวการ์ตูนตัวนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราใช้คำสั่งอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะใช้คำสั่งนะครับ สังเกตตรง layer ตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นรูปสัญลักษณ์ของแม่กุญแจอยู่นะครับ ให้เรา double click เข้าไปเพื่อที่จะปลดล็อกกุญแจก่อน แล้วก็กดโอเคออกมานะครับ เสร็จแล้วกด Ctrl บวกขึ้นมานะครับ เราจะทำการขยายภาพส่วนที่เราต้องการจะลบนะครับ ตอนนี้ครูขยายในส่วนแค่นี้นะครับ แล้วเลือกเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในส่วนของ Tool นะครับ ตรงนี้จะเป็นยางลบนะครับ สองแบบด้วยกันคือ Eraser Tool กับ Magic Eraser Tool นะครับ เราเลือก Magic Eraser Tool ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกไปตรงพื้นที่ที่เราต้องการจะลบ เห็นไหมครับ ตรงพื้นที่สีขาวก็จะถูกลบ สีเทาก็จะถูกลบออกไปนะครับ การเลือก Magic Eraser Tool แบบนี้หมายความว่าถ้าส่วนที่เราคลิกเข้าไปเป็นสีอะไร ตรงส่วนนั้นก็จะหายไปทันทีนะครับ นี่คือเครื่องมือ Magic Eraser Tool นะครับ ลบไปเรื่อยๆนะครับ ลบไปจนกว่าจะหมดนะครับ บางคนถามว่าแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าจุดที่เราลบไปหมดหรือยังนะครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้เรามี layer ศูนย์อยู่นะครับ ให้เราสร้างมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ กดตรงกระดาษพับนะครับ ตรง Create New Layer ตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะได้ layer ใหม่ที่เป็นพื้นใสนะครับ ให้เราคลิกเมาส์ซ้ายลากมาไว้ล่างสุดแบบนี้นะครับ แล้วเราลองเทสีนะครับครูเลือกเป็นสี สีเขียวนะครับ สีเขียว แล้วเทลงไปตรง layer ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าเราจะเห็นส่วนที่เราลบไม่หมด เห็นไหมครับ จะมีจุดขาวๆเล็กๆอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ เราก็ใช้ยางลบ ในกรณีนี้เป็นยางลบวิเศษลบได้ไหมลบได้เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะลบไม่หมดนะครับ ยางลบอีกแบบหนึ่งก็คือยางลบ Eraser Tool บนสุดตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกหัวแปรงอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าจะมีหัวแบบเบลอแล้วก็แบบทึบนะครับ ในการใช้ยางลบเนี่ยครูแนะนำให้ใช้เป็นแบบหัวทึบนะครับ ตรงนี้ปรับไซส์ได้เห็นไหมครับจะใหญ่ขนาดไหน ตรงนี้นะครับครูก็ลบไปนะครับ ลบถูกไหมไม่ถูกนะเพราะเราไปลบตรง layer ที่เป็นสีเขียวนะครับ ก็ Ctrl Z ไป แล้วเลือกไปตรง layer ศูนย์ข้างบน ลบเลยเห็นไหมครับ มันจะลบได้อันนี้กรณีที่เราต้องการลบจุดเล็กจุดน้อยนะครับ ตรงนี้ สมมติว่าครูลบเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูเผลอไปลบตรงนี้ออกแบบนี้ บางคนบอกว่าแล้วจะให้มันคืนยังไงกด คอนโทรล แซด ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในกรณีนี้เราจะใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งจะอยู่ในส่วนของ อ่าตรงนี้นะครับ History Brush Tool ตรงนี้นะครับ เลือกตัวนี้ออกมา ตรงนี้มีหน้าที่ในการคืนค่าเดิมนะครับ โดยที่เราก็ปรับหัวแปรงให้มันเล็กลงเป็นแบบหัวทึบนะครับ ปรับเล็กลงแบบนี้นะครับครูก็ขีดมาเลย แล้วมันจะโผล่มาเห็นไหมครับ แบบนี้ ทำอะไรได้บ้างอ่ากรณีที่สังเกตว่าขอบเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็คลิกออกมา มันก็จะออกมาเห็นไหมครับ แต่เราต้องมือนิ่งหน่อยนะครับ ตรงนี้ ได้แล้วนะครับ ในส่วนนี้ เสร็จแล้วเราก็ลบไปเรื่อยๆเลยนะครับ ครูก็ ลบสีอื่นไปเรื่อยๆนะครับ ออกไปเรื่อยๆ สมมติอีกแล้ว สมมติว่าลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยากจะเห็นพื้นที่ที่เราเทสีตรงนี้ให้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิมนะครับ ครูก็มาที่ layer หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วครูก็เทสีดำบ้าง เอ็กซ์ ดี นะครับ เทสีดำเห็นไหมครับ เราจะเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมได้อีกในส่วนที่เป็นสีขาวเห็นไหมครับ ครูก็กด แล้วก็เลือก layer ลบไปเรื่อยๆนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้ชิ้นงานที่เราพึงพอใจนะครับ ก็ลบไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้ ฝึกลบก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ลบไปเรื่อยๆแล้วครับ สมมุติแล้วนะครับ พอละ สมมุติว่าพอแล้วนะครับ สมมติว่าเราได้ ภาพที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพที่เรา ลบเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ สมมุติได้แล้วนะครับ ครูอยากจะ เพิ่มในส่วนของ แสงเงานะครับ แล้วก็การเรืองแสงนะครับ ยังคงจำเทคนิคในการที่เราสร้างลูกแก้วได้อยู่นะครับ ให้เราเลือกไปที่ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เลือกคำว่า Outer Glow นะครับ ตรงนี้ สังเกตว่าพอเราเลือก Outer Glow ปุ๊บ สีมันจะขึ้นมาเลย คือสีเหลืองค่าพื้นฐาน เห็นไหมครับ เราขยายปุ๊บ มันก็มันก็จะเรืองแสงได้ เห็นไหมครับ ตัวการ์ตูนเราก็จะดูสมจริงมากขึ้น ยิ่งเราลากไปเยอะก็จะยิ่งเรืองแสงเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีขาวสมมุตินะครับ ครูก็ลากออกมา อันนี้นะครับ นะครับ อันนี้ลากคืนไป ก็จะเรืองแสงเห็นไหมครับครูกดโอเคออกมานะครับ อันนี้คือเทคนิคเดิมที่เราใช้นะครับ เราก็จะวนอยู่กับคำสั่งพวกนี้นะครับ เสร็จแล้วครูลองสร้างมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ครูเลือกตรงนี้เป็น Overlay ที่เราเคยใช้กันนะครับ แล้วเราเลือกถังสีเป็นแบบ Gradient นะครับ ครูก็เลือกสีพื้นฐานออกมา ครูเลือกสีเขียว ครูก็ลองขีดดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวการ์ตูนเราก็จะเปลี่ยนสีตามที่เรากำหนดสีลงไปนะครับ ตรงนี้สีชมพูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการแต่งภาพอีกแบบหนึ่งที่ครูได้พูดถึงนะครับ จากนั้นมีอีกแบบหนึ่งก็คือ ทำตัวการ์ตูนให้ สีเปลี่ยนไปเลยทั้งตัวนะครับ ก็เลย เลือกไปที่ Image นะครับ ตรงนี้จะมีคำสั่งของ Adjustment อยู่นะครับ เลือกไปที่คำสั่ง Hue Saturation หรือใครจะกด Ctrl U ก็ได้นะครับ กดขึ้นมา เราจะได้ค่าสีพื้นฐานมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกคำว่า Color Light ก่อนนะครับ เราก็ลองลาก Saturation ไปสุดเลยเห็นไหมครับ จะเป็นสีแดง แล้วสีตรงนี้คือสีที่เราเกิดจากการผสมขึ้นมาเห็นไหมครับ เราจะเลือกสีอะไร อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะได้รูปแบบตัวการ์ตูนที่สีสันแตกต่างออกไปนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนในการใช้เครื่องมือนะครับ ที่ครูได้พูดถึงเพื่อที่จะนำไปปรับแต่งใช้กับรูปภาพที่เราเตรียมมานะครับสำหรับในเรื่องนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เซฟเก็บไฟล์ภาพนี้ไว้นะครับ Save as เป็นนามสกุล พี เอส ดี เหมือนเดิม แล้วก็ตั้งชื่อใหม่เก็บไว้ในโฟลเดอร์เพื่อที่จะ นำไปใช้งานต่อไปนะครับ ตรงนี้ เซฟเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ